Hyundai Staria วิทยุเดิมนะครับ สามารถทำระบบ Android ให้เชื่อมต่อหน้าหลังพร้อมกันได้แล้วครับผม สวัสดีครับ ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับผมคลิปนี้พามาชมการอัปเกรด hyundai Staria ครับเรียกว่ารอกันมานานมาก ๆ เพื่อให้จอวิทยุเดิมนะครับสามารถมีระบบ Android ได้ และที่สำคัญครับ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องอีกแล้วครับ นี่คือจอเดิม ๆ เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือจอเดิมทั้งหมดนะครับ แล้วเชื่อมต่อจอหน้าจอหลังเป็นรับชมแบบเดียวกัน เราสามารถเล่นแอปพลิเคชันอะไรเขาก็จะเห็นพร้อมกันแบบนี้นะครับ เรียกว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานมากกดดู YouTube แผนที่ได้เลยทำได้อย่างไรนะครับผมนี่คือตัวกล่องที่เราเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ เป็นกล่องขนาดเล็กที่เชื่อมต่อในรูปแบบของ CarPlay เข้าไปครับ ความสามารถของเขาคือเชื่อมต่อด้วย USB นะครับ มีช่องเสียบ Micro USB ในการสามารถใส่ไฟล์เพลงไฟล์หนังได้นะครับ และนี่ครับสามารถใส่ซิมการ์ดได้เลยครับ ทางด้านหนึ่งก็คือเป็น HDMI ทีนี้การติดตั้งของเรานะครับ เราติดตั้งซ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญสายเชื่อมต่อทางด้านล่างเนี้ยเราก็ไม่โชว์นะครับ เพราะเราทำการติดตั้งซ่อนจากด้านหลังเพื่อให้ดูสวยงามเรียบร้อย ทีนี้มาดูการทำงานกันครับ ของเดิมนะ พอเราเข้าไปใน CarPlay ปุ๊บ เห็นไหมครับ จะกลายเป็นระบบตัวกล่องตัวนี้ทันทีนะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆ พอดีคันนี้ทำเป็นระบบ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เลยเชื่อมต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดใครใส่ซิมก็สามารถทำงานได้เช่นกันนะครับ อย่าง YouTube ครับ กดปุ๊บ นี่ครับ scroll ได้เลยครับ อย่างนี้ง่ายๆนะครับผมลองกดคลิกสักอันหนึ่งเมื่อกี้เห็นพอดี กดปุ๊บ นี่นะครับ หน้าหลังรับชมพร้อมกันเรียบร้อย ลองขยายเต็มจอครับ ชิปตัวนี้นะครับ มีความเร็วสูงเพราะเป็น Snapdragon ครับ การทำงานไวและไหลลื่นมากๆกว่ารุ่นปกติเลยนะครับผมคนนี้นะหน้าหลังรับชมพร้อมกันภาพเดียวกันไม่ lag ไม่ delay ด้วยนะครับ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง scroll ข้ามครับ skip ข้ามไปผมปล่อยนะ นะครับ ติดมือเลยสามารถกด resolution ปรับได้ครับ อย่างนี้นี่ ผมลองปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ให้สัมพันธ์กับตัวจอหน้าเป็น 720p ก็ได้ นี่ฮะได้เช่นกันคมกริบมากยิ่งขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดเรากดเข้าเป็นการค้นหาบ้างผมเอาเป็นวอซองล่าสุดใหม่รอบก็ได้ครับ พิมพ์ได้มีคีย์บอร์ด ผมลองเป็นย้อนหลังหน่อย EP 91 ลองดูนะทุกอย่างเร็วทำงานดีเลยครับ ผม skip ข้ามผมปล่อย เห็นไหมครับ มันทำงานเร็วและไวมากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจากความบันเทิงทางด้านการดู YouTube แล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะกลับไปใช้ในส่วนของ Navigator ได้อย่าง Google Map แบบนี้ ทีนี้เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเข้ากับตัวจอแล้ว เราสามารถใช้แผนที่นำทางได้เลยอันนี้ always อันนี้ผม save ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถพิมพ์ได้ครับ สยามพารากอนลองดูนะสยาม พารากอนผมติ๊กนะครับ แล้วก็นำทางเลย start ก็ดิ ทุกอย่างไวมากครับ ลื่นพร้อมใช้งานแบบนี้ครับ ง่ายๆ แล้วเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่านจาก Play Store ได้ครับ เราสามารถเอาแอปฟังเพลง แอปดูหนังทีวีออนไลน์ต่างๆ มาลงเพิ่มเติมได้เลย โดยที่ทำให้ค่าตรงนี้นะครับวิดีโอเนี่ยไม่ตัดในขณะขับขี่ ไม่ต้องรื้อจอด้านหลังด้วยนะ ซึ่งมันง่ายมากๆ นี่คือความลงตัวในการอัปเกรดของ hyundai Staria เลยนะครับผม ที่ Humming ของเรานะครับให้ความสำคัญในการสร้างความบันเทิงในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้สามารถใช้วิทยุเดิม ระบบ Android ต่างๆ ให้มันง่ายกับรถของคุณได้ รวมถึงชุดเครื่องเสียงต่างๆ ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครใช้ hyundai Staria อยู่ อยากได้คอนเซปต์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อตรงที่เราได้เลยครับ เรามีLine Official ทางด้านล่างนะครับ มี Facebook อยู่ในด้านล่างรายละเอียดของคลิปนี้สามารถไปกดดูได้เลยครับผมยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราด้วยครับผมแล้วก็คุณจะได้พบคลิปใหม่ๆจาก Humming ของเราเสมอๆสวัสดีครับผม